สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาดูในส่วนของการคำนวณในเรื่องแก๊สเหมือนเดิมนะ แต่ว่าก็จะเป็นใน part ที่ไปเกี่ยวข้องกับบทอื่นๆด้วย หลักๆที่เรื่องของการคำนวณเรื่องแก๊สจะไป ปนอยู่ได้นะ ก็จะมีหลักๆเลยคือเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ ที่จะเอาไปปนด้วยเยอะนิดนึง แล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะเป็นในเรื่องของ สมดุลเคมีอ่ะซึ่งจะเป็นบทต่อๆไปที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ดังนั้นครูก็เอาตัวอย่างง่ายๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเล็กน้อยมาให้พวกเราดูกัน เพื่อที่เวลาโจทย์รวม เอามารวมหลายๆบทแล้วเราจะได้เห็นภาพ แล้วก็จะได้ทำโจทย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อันดับแรกมาดูเลยข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าผสมกรดไฮโดรคลอริก ให้ความเข้มข้นให้ปริมาตรมา แล้วก็ผสมกับแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วเขาก็บอกว่าได้ผลิตภัณฑ์มาด้วยนะถามว่าความดันของแก๊สเนี้ยที่ศูนย์องศาจะเป็นกี่บรรยากาศเมื่อเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ ดังนั้นพอเวลาเขาบอกว่าเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์เนี่ยเราก็ต้องเขียนสมการให้ได้ แล้วก็ดูว่าหลังเกิดปฏิกิริยาแล้วจะใช้สารใดหมด แล้วก็เกิดสารใหม่อะไรยังไงเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ อันดับแรกคือเราก็ต้องเขียนสมการได้นะคะ ก็เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตบวก กรดไฮโดรคลอริก เป็นสารประกอบคาร์บอเนตบวกกรดธรรมดานะคะ ก็จะได้เกลือคือแคลเซียม เอ่อ แคลเซียมคลอไรด์นะคะ แล้วก็ คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ ตัวนี้เป็นสมการพื้นฐานที่เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับกรด จะได้เป็นกรดคาร์บอนิก แต่กรดคาร์บอนิกไม่เสถียรนะ จะได้กรดคาร์บอนิก คือตัวนี้ ทวนทวนสมการให้นิดนึงเนาะ เผื่อใครจำไม่ได้ ตัวนี้ค่ะ กรด ความเป็นกรดก็คือไฮโดรเจนนะ ทำปฏิกิริยากับ คาร์บอเนตนะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะได้เป็นตัวนี้กรดคาร์บอนิก ซึ่งกรดคาร์บอนิกอะค่ะไม่เสถียร มันก็เลยต้องสลายมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ ส่วนอีกสองตัวที่เหลือก็คือแคลเซียมกับ คลอรีน ก็กลายเป็นแคลเซียมคลอไรด์ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นดุลสมการค่ะ เอ่อ คลอรีนตรงนี้มีสองห้อยอยู่ เราก็เลยไปใส่สองข้างหน้าเนาะ หลังจากนั้นเราก็ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้มาว่ามีแคลเซียมคาร์บอเนตสองกรัม โอเค หนูก็ใส่สองกรัม สองกรัมทีเนี้ยหนูก็ต้อง เวลาเขาให้สารตั้งต้นมา เขาให้ปริมาณสารตั้งต้นมาทั้งสองอัน ดังนั้นหนูก็ต้องหาว่าตัวไหนที่จะเป็นตัวเทียบในสมการ ตัวที่จะเทียบในสมการต้องเป็นตัวที่มีน้อยกว่า หรือที่เขาเรียกว่าตัวหมดนั่นเอง นะคะ ตัวนี้สองกรัมใช่ไหม เวลาครูจะเทียบตัวหมดครูจะทำให้เป็นโมล แล้วก็ดูว่าใครมีโมลน้อยกว่า ตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่เวลาเกิดปฏิกิริยาเป็นตัวที่ใช้หมด เราก็จะไปเทียบในสมการได้ แต่ตัวที่มีมากกว่าคือมันเหลือ แสดงว่าปฏิกิริยาอีกตัวนึงอะหมดไปแล้ว แต่ตัวนี้ยังเหลืออยู่ ดังนั้นมันไม่ได้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมด เราไม่สามารถนำมันมาเทียบในการคำนวณได้นะคะ ตรงนี้สองกรัมอยากรู้โมลก็หารด้วยโมลโมเลกุลเนาะ โมลโมเลกุลของหินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนตคือหนึ่งร้อย นะคะ กรดไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรคลอริกเขาให้มาไหม เขาให้มาว่าเป็น หก โมลต่อลิตรจำนวนสิบลูกบาศก์เซน ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องไปใช้สูตร โมล เออ ใช้สูตรโมลเท่ากับ เอ็น วี หรือ ซี วี ส่วนพันนั่นเอง โมล เท่ากับ เอ็น วี ส่วนพัน N ตรงนี้คือความเข้มข้นเป็นโมลาร์บางคนแทนว่า N บางคนแทนว่า บางคนแทนว่า N บางคนแทนว่า C อะไรก็ได้เนาะ ก็เป็นหกคูณสิบ หาร หนึ่งพัน ก็จะได้มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ ทีนี้เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หก ตรงเนี้ย มันหารด้วยโมลด้วยนะ คืออันเนี้ยเป็นโมลก็จริงแต่เป็นโมลต่อหนึ่งก้อน เราต้องการโมลที่เป็นแค่โมลก้อนเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ โมลตรงเนี้ยเป็นโมลที่มีต่อ ต่อทั้งสมการก็คือต่อสอง ต่อสองโมลข้างหน้าตรงเนี้ย หนูนึกออกไหม คือมันคือจำนวนสารที่ใช้ในปฏิกิริยาจริงๆอะ ซึ่งในปฏิกิริยาจริงๆตัวไฮโดรคลอริกตรงเนี้ยมันใช้สองโมลไง เราอยากรู้ว่าแล้วถ้ามันมีแค่หนึ่งอะ มันจะใช้เท่าไหร่ เราก็เลยมาหารสองเทียบกัน ดังนั้นตรงเนี้ยพอหารแล้วนะ ตัวเนี้ยถือว่ามีมากเกินพอเราจะไม่ใช้ เราจะใช้ตัวนี้ในการคิดแทน ใช้แคลเซียมคาร์บอเนต ถามว่ารู้ได้ไงว่ามากเกินพอ อันนี้มันหารกันใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์หก หารสองได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม สองหารหนึ่งร้อยได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง อันนี้น้อยกว่า นะคะ หลังจากนั้นเราอยากรู้แก๊สใช่ไหม ตัวนี้ไม่ใช่แก๊สตัดทิ้ง น้ำ น้ำที่ศูนย์องศาเซลเซียสก็ไม่ใช่แก๊สตัดทิ้ง อ่า อันไหน อันไหนไม่คิดตัดทิ้ง ตัวนี้เป็นของแข็งอยู่แล้ว แคลเซียมคลอไรด์ใช่ไหม น้ำ ตรงนี้เขาบอกว่าที่ศูนย์องศา ศูนย์องศาน้ำไม่ใช่แก๊ส เราก็ไม่คิด ดังนั้นเราอยากรู้แค่โมลของตัวคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้น อยากรู้โมลของมันเนาะ ซึ่งข้างหน้าหารด้วยโมล ข้างหน้ามันดูสมการแล้วมันคือไม่มีเลขอะไร มันก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวโมล ของคาร์บอนไดออกไซด์จะได้มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล หลังจากนั้นนะคะนำไปคิดต่อ คิดอะไรต่อ เขาอยากรู้อะไร เขาอยากรู้ความดัน แสดงว่าเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์เนี่ย มันจะได้แก๊สที่เหลือ แก๊สที่เกิดในปฏิกิริยาขึ้นนะคือคาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล เขาอยากรู้ความดันใช่ไหมคะ ก็เข้าสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที โดย P นี่คือตัวที่อยากรู้ ความดันนะคะ ห้าร้อยหกสิบ ลิตร แต่ว่าเราก็ต้อง คือมันเป็นสูตรที่มี R เราก็ต้องใช้ เราก็ต้องใช้ตัวที่ ตัวที่กำหนด เอ้ย เด็กๆ ตรงนี้ ตรงนี้ขอโทษ ตรงนี้ครูพิมพ์ผิดอะ ตรงนี้ต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะ เรา ดังนั้นเราต้องใช้หน่วยที่เขากำหนดคือต้องใช้เป็นลิตรใช่ไหม ดังนั้น ห้าร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนทำให้เป็นลิตรก็คือ ศูนย์จุดห้าหก N คือได้และ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง แล้วก็ T คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม มันคือ ศูนย์ องศาเซลเซียส บวกให้เป็นเคลวินก็คือบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้นตัวความดันคิดเลขออกมาจะได้เป็น ศูนย์จุดแปด เอ ที เอ็ม นะคะ ไม่ยากนะ โอเค ต่อไปดูข้อสอง ข้อสองค่ะ ปฏิกิริยาระหว่างแก๊ส เอ สอง กับ บี สอง ได้แก๊สมาเป็น เอ บี สาม นะคะ เขาบอกว่านำแก๊สอย่างละเท่านี้มวล เท่านี้มวลมาเกิดปฏิกิริยากันแล้วก็เก็บแก๊สไว้ ความดันที่เกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ต้องมาใช้มีใช้เหลือแล้ว เพราะว่าแก๊สเกิดปฏิกิริยากัน อันดับแรกเขียนสมการให้ได้ก่อน เอ สอง บวก บี สอง นะคะ ได้แก๊สเป็นหน้าตา เอ บี สาม อย่าลืมดูสมการนะ เอ บี สาม ดังนั้นตรงเนี้ย B ห้อยสองกับ B ห้อยสามทำให้เท่ากัน ก็ต้องทำให้กลายเป็นหกใช่ไหมคะ ดังนั้นที่มีสามอยู่เติมสอง ที่มีสองอยู่เติมสามนะคะ A ตรงนี้กลายเป็นสอง อันนี้เป็นสองแล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาขึ้นสมการ ขึ้นสามบรรทัดคือมี มีใช้เหลือ เลขโมลกับเลขปริมาตรเอามาใช้แทนกันได้เลย ดังนั้นเขาให้โมลมาว่า A มีสี่โมล B มีสามโมลนะ A มีสี่โมล B มีสามโมล ผลิตภัณฑ์ตอนแรกยังไม่มี หลังจากนั้นใช้ใช้ตรงเนี้ยเอามาจากเลขตามเลขดุลข้างหน้า ใช่ไหม ทีเนี้ยเวลาเลขดุลข้างหน้าแปลว่าถ้าสมมติว่าใช้สาม อันนี้ก็ต้องใช้หนึ่ง อันนี้ก็ต้องใช้สอง ดูว่ามันมีอยู่เท่าไหร่ แล้วมันต้องมีตัวหนึ่งที่ใช้หมด ใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงเนี้ยเราดูเทียบง่ายๆเลย ตรงเนี้ยตัว B อะค่ะต้องใช้สาม ดังนั้นเมื่อ B ใช้สามปุ๊บ A ใช้แค่หนึ่ง เอ บี สาม เกิดขึ้นแค่สองนะคะ แสดงว่าฝั่งสารตั้งต้นเอามาลบกัน สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามลบสามเหลือศูนย์ อันนี้ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้น ศูนย์บวกสองเป็นสองนะคะ แสดงว่าที่ผลิตภัณฑ์มีแก๊สเกิดขึ้นเป็นเท่านี้ สาม ศูนย์ แล้วก็สองนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปดูต่อ เขาอยากรู้ว่าความดันจะเป็นกี่บรรยากาศเนาะ ใช้สูตรเดิม พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที รู้อะไรบ้าง รู้ P เนี่ยคือตัวที่อยากรู้ V ปริมาตรเขาบอกว่า ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน เอามาใช้สูตรนี้มี R ต้องปรับให้เป็นลิตรนะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ลิตร โมลคือเท่าไหร่เนี่ย อันนี้คือเกิดผลิตภัณฑ์สองโมล แต่ว่าสารตั้งต้นมันยังเหลืออยู่สามโมล ดังนั้นแก๊สทั้งหมดที่ปฏิกิริยาสุดท้ายจะเป็นห้าโมล R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง T คือเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด บวก สองเจ็ดสาม ก็เป็น สามร้อย นะคะ คำตอบที่ได้คือ สองร้อยสี่สิบหก เอ ที เอ็ม เราจะเอาโมลตั้งแต่แรกเป็นเจ็ดโมลมารวมกันตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้ เพราะว่ามันบอกว่าเกิดปฏิกิริยา ดังนั้นหนูก็ต้องเอามันมาเกิดปฏิกิริยา แล้วก็ดูว่าสุดท้ายอ่ะผลิตภัณฑ์เกิดเท่าไหร่ แล้วก็มีสารตั้งต้นเหลืออยู่เท่าไหร่ที่เป็นกี่โมลนะคะ แล้วก็เอามาคิดนะ หนูไม่สามารถเอาสี่บวกสามเป็นเจ็ดได้ตั้งแต่แรกนะลูก ต่อไปข้อสุดท้ายของของเรื่องแก๊สที่เกี่ยวข้องกับปริมาณสารละนะ เขาบอกว่านำแก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจนอย่างละสองลิตรความดันมาทำปฏิกิริยากันเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ปรับปริมาตร แล้วก็ถามว่าถ้าลดอุณหภูมิ คือโจทย์มันแบ่งออกเป็นสอง part อย่างนี้ เขาบอกว่าอันแรกเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิ หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือปรับความดันเป็นหนึ่งลิตร ครูขีดก่อนเดี๋ยวหนูงง ปรับความดันเป็นหนึ่งลิตรที่อุณหภูมิ หนึ่งพันห้าร้อย ตรงเนี้ยหาปริมาตร โอเคป่ะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้า ลดอุณหภูมิลงเหลือ สี่ร้อย สี่ร้อย เคลวิน ความดันคงเดิม อันเนี้ยหาความดัน โอเค เขียนไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็เรามาดูกัน อันดับแรกเขาให้แก๊สมา หนูก็ต้องเขียนสมการให้ได้ อ้าว เผื่อดุลให้เฉย เอาใหม่ เอาใหม่ ไฮโดรเจนค่ะ ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนค่ะ รู้อยู่แล้วว่าได้น้ำ ดุลสมการ O ตัวนี้มีสอง อันนี้ก็เลยใส่สองข้างหน้า ไฮโดรเจนกลายเป็นสี่ อันนี้ก็เลยใส่สองข้างหน้า เขาบอกว่ามีอย่างละสองลิตรใช่ไหม มันเกิดปฏิกิริยากัน หนูก็ต้องใช้มีใช้เหลือ ทีเนี้ยตามกฎในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์อะ ปริมาตรกับเลขโมลมันเป็นเลขลงตัวแน่นอน มันเป็นเลขเดียวกันเนาะ ดังนั้นเขาบอกว่าให้ทั้งไฮโดรเจนและออกซิเจนอะมาอย่างละสองลิตร หนูก็ใส่ได้เลยว่ามันมีสอง มีสอง ตรงเนี้ยก็มีศูนย์ ทีนี้ ทีนี้เขาอยากรู้เป็นแก๊สใช่ไหม หนูจะพิจารณาน้ำหรือไม่พิจารณา เขาบอกว่าที่ หนึ่งพันห้าร้อย เคลวิน หนึ่งพันห้าร้อย เคลวินเนี่ยอุณหภูมิสูงมาก ดังนั้นน้ำอ่ะ เป็นแก๊สอยู่แล้ว นะคะ โอเค หลังจากนั้นใช้ หนูก็ดู มันก็คือ สองต่อหนึ่งต่อสอง ใช่ไหม ดังนั้น สอง ตรงเนี้ย ถ้าใช้ สอง ปุ๊บ หมดอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้ก็ใช้เป็น สอง ได้เลย อันนี้ก็เป็น หนึ่ง อันนี้ก็เป็น สอง สารตั้งต้นหมดไป สองลบสองเหลือ ศูนย์ สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง ศูนย์บวกสองได้ สอง แสดงว่าสุดท้ายแล้วหลังเกิดปฏิกิริยา มีแก๊สเกิดขึ้นเท่านี้คือ สาม นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ครูบอกทีละ part แหละ ปรับความดัน เอ้ย ปรับปริมาตรจนเป็น หนึ่ง ลิตร ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันห้าร้อย เคลวิน อุณหภูมิมันคืออุณหภูมิคงที่ อุณหภูมิ หนึ่งพันห้าร้อย เคลวินเหมือนเดิม ดังนั้นอุณหภูมิคงที่อยากรู้ปริมาตร เอ้ย อันนี้อะไรอะ ปรับความดันจนปริมาตรเป็น หนึ่ง ลิตร ปรับความดันจนปริมาตรเป็น หนึ่ง ลิตร อันนี้คือหาความดัน ขอโทษเด็กๆ อันนี้คือหาความดัน หาความดัน ส่วนอันเนี้ย อันเนี้ยหาปริมาตร ขอโทษนะ เมื่อกี้สลับ ส่วนอันเนี้ย อันนี้หาปริมาตร โอเค เอาใหม่ ดังนั้นตรงนี้นะคะ ปรับความดัน จนปริมาตรเป็น หนึ่ง ลิตร อุณหภูมิคงที่ ดังนั้น T คงที่เราจึงใช้สูตรเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ได้เลย พี หนึ่ง วี หนึ่ง คืออะไร พี หนึ่ง ก็คือหมายถึงว่าความดันที่เริ่มต้น เริ่มต้นเลยเนี่ย มันมีความดันเห็นไหม เขาบอกว่ามีความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม ก็คือ หนึ่ง ปริมาตรเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่คะ ปริมาตรที่โมลเริ่มต้นเนี่ย ปริมาตร ปริมาตรที่เริ่มต้นก็คือหมายถึงเป็นปริมาตรก่อนที่จะปรับความดัน ใน สถานะสุดท้ายตรงเนี้ยที่เกิดปฏิกิริยากันแล้ว ปริมาตรเป็นสามลิตรใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้คือปริมาตรนะอันนี้เราเอาปริมาตรมาใช้นะเนี่ย เราไม่ได้เอาเลขโมลมาใช้ดังนั้นปริมาตรของไอน้ำที่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์คือสอง ปริมาตรของแก๊สออกซิเจนที่เหลือคือหนึ่ง นะคะ ต่อไป P ตรงนี้คืออยากรู้ หลังจากที่ปรับนะอยากรู้ความดันหลังจากที่ปรับปริมาตรแล้วโดยปริมาตรตัวที่สองเนี่ยเขาปรับเป็นเท่าไหร่ปรับเป็นหนึ่งลิตร นะเราก็เลยใส่หนึ่งไปดังนั้นจึงทำให้รู้ว่าความดันจะได้เท่ากับสาม นะคะต่อไปอีกอันนึง ลดอุณหภูมิลงเหลือสี่ร้อยแสดงว่าอุณหภูมิไม่ได้คงที่แล้วนะแต่ความดันคงที่ดังนั้น พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เราตัดความดันที่คงที่ออกไปมันก็จะกลายเป็น วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะคะ นี่ปรับหนึ่งลิตรเหมือนกันดังนั้น ดังนั้นปรับปริมาตรเป็นหนึ่งลิตรเราก็สามารถเอามาใส่ได้เนี่ยปริมาตรหนึ่งลิตรนี้คือปริมาตรที่มันปรับ นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งลิตรส่วน T T ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เคลวิน ปริมาตรอันนี้คือตัวที่สองเขาอยากรู้ว่าถ้าปรับ อุณหภูมิเป็นสี่ร้อยอ่ะปริมาตรมันจะเป็นเท่าไหร่ นะคะ วี สอง ก็จะได้มาเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ด ลิตร โอเคแถมข้อสุดท้ายค่ะเป็นการคำนวณของแก๊สที่เกี่ยวข้องกับสมดุลเคมีสมดุลเคมีอ่ะหนูยังหนูยังไม่ได้เรียนเนาะดังนั้นครูก็จะพูดเบื้องต้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอไปเรียน part สมดุลเคมีแล้วเราจะเข้าใจง่ายขึ้น นะคะ สมดุลเคมีสิ่งที่หนูต้องรู้คือการพิจารณาสมดุลเคมีเนี่ยความเข้มข้นในสมดุลเนี่ยเขาจะไม่คิดในสถานะที่เป็นของแข็งกะของเหลวเขาจะพิจารณาแค่แก๊สเท่านั้นดังนั้นเวลาเขาพิจารณาค่าคงที่สมดุลนะค่า K อ่ะมันคือความเข้มข้นของ เอ่อผลิตภัณฑ์ ที่เป็นแก๊สนะหารความเข้มข้นของสารตั้งต้น โดยที่อาจจะมีเลขยกกำลังเป็นเลขที่ดุลข้างหน้า เอาคร่าวๆประมาณนี้นะคะดังนั้นหนูดูสมการนี้แคลเซียมคาร์บอเนตเป็น solid แคลเซียมออกไซด์เป็น solid คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สแล้วเขาให้มาว่าค่าคงที่สมดุลน่ะมันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นเราเท่ากับรู้โดยปริยายว่าค่าคงที่สมดุลของคาร์บอนไดออกไซด์มันก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หนูนึกออกไหม เพราะมันคือมันคือต้องเป็นอย่างเงี้ยมันคือต้องเป็นแค่ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์เลยเพราะว่า solid ไม่คิด แคลเซียมคาร์บอเนตไม่คิดดังนั้นก็จะได้มาเป็นความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์อะค่ะก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยธรรมชาติครูกล้าเอาเรื่องนี้มาใส่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องสมดุลนิดเดียวเองแล้วที่เหลือมันเป็นเรื่องแก๊ส นะคะแล้วก็เอามาใส่สูตร P เท่ากับทีเนี้ยตัวเนี้ยเขาให้มา ตัวสัญลักษณ์ก้ามปูตรงนี้มันคือค่าความเข้มข้นแบบโมลต่อลิตร คือโมลาร์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเขาให้มาเป็นความเข้มข้นน่ะ สูตรของแก๊สที่หนูใช้ก็เลยต้องเป็น P เท่ากับ เอ็น อาร์ ที โดยที่ N ตรงนี้คือมีหน่วยเป็นโมลาร์นะ หรือ P เท่ากับ ซี อาร์ ที คือโมลาร์บางคนบางตำราใช้ N บางตำราใช้ C อะไรก็ได้แล้วแต่ที่หนูถนัดนะคะ อันนี้ก็ความเข้มข้นเป็นโมลาร์ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ N เล็กที่ไปแทนจำนวนโมลนะ อันนี้คือ N N ใหญ่ที่แทนความเข้มข้นที่เป็นโมลาร์ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง T บางคนเห็น T เอเลขคูณสองเจ็ดสามปุ๊บหนูใส่สามร้อยผิดเลยนะ โดยปกติอะถ้าอุณหภูมิมัน ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม หนูบวกด้วย สองเจ็ดสาม ให้มันกลายเคลวินมันให้มันกลายเป็นเคลวิน มันจะกลายเป็น สามร้อย เคลวิน แต่อันเนี้ยเขาให้มาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส ดังนั้นหน้าที่หนูในการที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นเคลวิน ต้องบวกอีก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้นเลขมันไม่ได้สวย เลขมันให้สวยมาหลอกนะคะ ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบหก คิดคำตอบนะคะ ก็จะได้มาเป็น สองจุดสองสี่ เอ ที เอ็ม โอเค อันนี้เป็นการคำนวณเรื่องแก๊สที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเหลือเรื่องแก๊สอีกง่ายๆ ก็คือเป็นความดันรวมแล้วก็การแพร่เล็กน้อยที่เป็นคำนวณนะ แล้วก็ทฤษฎีก็เหลือนิดเดียวก็จะจบเรื่องนี้นะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า